สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่คอนเทนต์ของเกม Cabal Infinite Combo หรือว่า CABAL M กันนะครับ คลิปนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะลงในวันที่ สอง หรือว่าวันที่ สาม แต่ผมคิดว่าผมน่าจะลงภายในวันที่ สอง เลยเพราะว่าวันที่ สาม เนี่ยผมมี live stream Cabal Ultimate Combo ในช่อง ZRC x COMBO เนาะซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ตัวแพ็กเกจโปรโมชั่นวันที่ สอง เดือน สอง ของ Cabal Infinite Combo กันนะครับเป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างน่าสนใจและตัวละครผมเนี่ยมันบังเอิญบังเอิญขาด Force Gem ช่วงนี้พอดี แล้วแพ็กเกจมันดันมาแบบโอ้โหน่าสนใจพอดี แพ็กเกจมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกัน ในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นวันที่ สอง เดือน สอง นะครับเพื่อนๆเป็นแพ็กเกจต้อนรับวันวาเลนไทน์นะซึ่งเป็นแพ็กเกจที่เขาบอกว่าทุกคนรอคอยนะนะครับก็ภายในแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นเดือนใหม่ สองจุดสอง นะครับราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นในส่วนของแพ็กเกจที่เราจะได้ในส่วนของ Force Gem ห้าพัน แล้วก็ Platinum Wing หนึ่ง วันนะครับสามชิ้นก็คือได้ สาม วันนั่นแหละ แล้วก็ถั่ว Superior กับถั่ว Plus ซึ่งตัวอันนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้ หนึ่ง ครั้งนะครับหมดวันที่ สิบสาม กุมภานะก็คือต้อนรับวันวาเลนไทน์จริงๆนั่นแหละนะครับแล้วก็แพ็คต่อยอดความมันนะเก้าร้อยเก้าสิบ wallet หรือว่า เก้าสิบเก้า บาท แพ็คนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ หนึ่ง ครั้งเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยจะเป็น Force Gem หมื่น แล้วก็ในส่วนของ Platinum Wing เจ็ด วันนะครับแล้วก็ Silver Wing เจ็ด วัน และที่สำคัญคือได้ในส่วนของ Effector Ruby นะครับ Sapphire Diamond ก็คือ Effector สี่สียาบวก สิบ นะ สาม วันเลยทีเดียว ได้ ดี วาย Converter หนึ่ง ชิ้นนะครับแล้วก็ใบดัน แพ็กเกจนี้เนี่ยน่าสนใจที่ Effector นะครับตัว สาม วันนะบวก สิบ นะครับแล้วก็ตัวแพ็กเกจ วี ไอ พี นะครับสุดคุ้ม สองจุดสอง อันนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ wallet ได้ตัวพรีเมียมนะครับ สามสิบ วัน สอง เซตเลย อันนี้น่าสนใจผมน่าจะซื้อแพ็คนี้เพราะว่าพรีเมียมผมใกล้หมดแล้วนะครับแล้วก็ได้ตัว Shiny Jewel of Nick นะครับมาอีก หนึ่ง เซตนะครับหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ตัว ดี วาย นะครับ Converter อย่างละ หนึ่ง อันนะครับแล้วก็ Epic Booster Ultimate แต่ Epic Booster Ultimate นี่ไม่รู้มาทำไมเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่รู้จะเอาไป boost อะไรนะครับ อาจจะเอาไปยัด collection มั้งนะครับแล้วก็แพ็คคนรักความเสี่ยงนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับได้ Epic Boost กับตัว Safeguard ขั้น Ultimate แต่อย่างที่บอกครับ ไม่รู้ว่ามีคนตีหรือเปล่านะ ช่วงนี้ของ Ultimate แต่อาจจะซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่าตัวการแตก Ultimate นี่ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีมูลค่าหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีตัวแพ็กเกจ Bike Epic Reset Score นะครับก็เอาไว้รีเซ็ตนะครับตัว Epic Option นะครับของตัวมอไซค์นะครับขายมาควบคู่กับแพ็กสุ่ม Bike Epic นะครับเลเวลสี่นะซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวกล่องสุ่มตัวเอ่อ Epic ของ พี ดับเบิลยู โดยตรงเลยนะครับสามารถเทรดได้ด้วยนะครับขายลงตลาดได้ด้วย แต่ของผมเนี่ย พี ดับเบิลยู ผมมันเป็นเจาะเกราะอยู่แล้วนะอาจจะแบบไม่ได้สุ่มแพ็กเกจนี้โดยตรงนะครับแต่มัน สี่สิบเก้า บาทเองนะครับแล้วก็แพ็ครวมความเทพ สองจุดสอง นะแพ็คนี้ สามพัน บาท หรือว่า สามหมื่น wallet นะครับได้ สามหมื่น Rift Gem แล้วก็ สามร้อย Arc Gem แล้วก็ที่สำคัญคือได้ Force Gem ถึง ห้าแสน นะ ห้าแสนห้าหมื่น ด้วยนะครับได้กันแตก ดี วาย นะครับแล้วก็ได้เจาะ ดี วาย นะครับแล้วก็ได้ตัว Shiny Jewel of Nick นะครับติดแค่ตัว Epic Boost นี่แหละผมไม่แน่ใจว่าให้มาทำไมเหมือนกัน แต่อาจจะได้ใช้ในอนาคต ซึ่งผมน่าจะซื้อแพ็คนี้เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย Force Gem กำลังขาดแคลนผมอยากเจาะดาบอยู่พอดีเลยนะครับก็อาจจะซื้อแพ็คนี้นะครับควบคู่กับแพ็ค วี ไอ พี นะครับเป็น สอง เซตนะครับน่าจะจบอยู่ที่ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่ามีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าในอนาคตอ่าถ้าเพื่อนๆอยากซื้อแพ็กเกจเหล่านี้นะก็กดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดไปให้ดูนะครับ นี่นะแล้วก็เรามาในหน้าร้านค้าทั่วไปแบบนี้ ทีนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเงินนะครับสำหรับแพ็กเกจเหล่านี้นะ ใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์นะครับหรือว่ากำลังมองหาช่องทางสำหรับการเติมเกมเนาะเหมือนเดิมนะครับผมขอแนะนำนะครับเว็บไซต์โปรโมชั่นดีๆจากสปอนเซอร์ของเราอย่าง Pay to Win Top Up หลังจากที่เราเข้ามาในเว็บไซต์ของ Pay to Win Top Up แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกดจากลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือว่ากดที่ คิว อาร์ Code ที่สแกนอยู่ในจออย่างเงี้ยสแกนในจอกลางจอได้เลยนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับหาในส่วนของ Cabal นะครับ Infinite Combo แต่ว่ามันจะมีในส่วนของเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันของอ่า Southeast Asia แล้วก็เวอร์ชันของไทยนะครับก็สังเกตเวอร์ชันดีๆนะเลือก Cabal เป็นเวอร์ชันของไทยเข้ามานะครับจากนั้นนะครับเลือกแพ็กเกจที่เราต้องการจะเติมนะครับรอบนี้นะผมจะเติมในส่วนของตัว Cabal Mobile นะจากเมื่อกี้เราเติมในส่วนของ Cabal พี ซี ไปแล้วใช่ไหมก็ให้เรา Copy ตัว เอ ไอ ดี ของเราเข้ามานะครับมาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจนะครับแล้วก็จำนวนแพ็กเกจที่เราต้องการนะครับได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกรอกโค้ด ZRCX ด้วยนะนี่นะครับแล้วก็กดซื้อทันทีตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวเว็บก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ให้เราสแกนตามปกติเนาะใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับหลังจากที่เราสแกนเนี่ยอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเงินก็จะไปเข้าสู่ในหน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ กลับไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับเงินจะเข้าแบบรวดเร็วเลยอันนี้คือของผมเข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อนะครับแพ็กเกจนะครับตัวที่มันเป็นแพ็กเกจสำคัญสำคัญก่อนเลยสำหรับผมนั่นก็คือแพ็กเกจนี้เลยนะครับรวมความเทพ สองจุดสอง นะ สามหมื่น wallet นะครับได้ ห้าแสนห้าหมื่น Force Gem อันนี้ผมอยากได้มากเพราะว่าผมอยากเจาะดาบนะครับไปจัดไปหนึ่งแพ็คทีนี้นะครับเราจะเหลือ wallet อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับผมจะซื้อ วี ไอ พี ไปด้วยก่อนเลยนะครับซึ่ง วี ไอ พี เนี่ยมันเป็น วี ไอ พี ที่ราคา สามพันเก้าร้อย นะได้ สามสิบ วันนะครับแล้วก็ได้ตัวเอ่อ ดี วาย กับ Shiny Jewel of Nick ด้วยเดี๋ยวผมจะไปตีใน stream นะครับตัว ดี วาย อ่ะ มันตัวที่เป็นเป็นตัวไบค์เนี่ยเราไม่ได้ตีอยู่แล้วแต่ยังไงก็ต้องแลกเนาะเพราะว่ามันเป็นช่องทางที่แบบเป็นของแถมอะเนาะแต่ตัว Shiny Jewel of Nick เนี่ยผมไม่รู้จะตีอะไรวะเพื่อนๆเพราะว่าผมเพิ่งตีของครบเซตไปแล้วใน stream ล่าสุดเนาะนะครับอ่ะตอนนี้ wallet ผมเหลืออีก สองหมื่น นิดๆผมอาจจะสุ่มอะไรสักนิดหรือเปล่าเนี่ยขอดูซิแพ็กเกจนี้เป็น Epic มอไซ costume Epic Random Box นะครับไม่ใช่มอไซไม่เอานะครับกลับไปก่อนมีนี่แพ็คอ่าแพ็คสุ่มมอไซนะสี่สิบเก้าบาทอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าสุ่มเท่าไหร่วะแพ็คเริ่มต้นเดือนใหม่ต่อยอดความมันเอ้ยแต่ต่อยอดความมันนี้ก็น่าสนอยู่นะเพราะว่ามันได้ประดับบวกสิบนะครับถึงแม้จะสามวันแต่ประดับผมมันก็บวกเก้ากันหมดแล้วอ่ะ อืมแต่ได้เจาะ ดี วาย นะกับเจมหมื่น ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมจำกัดเวลาตัวแพ็ครักความสิ่งอันนี้ยังก่อนบัฟเบิ้มเบิ้มอันนี้เราเจอของที่ดีกว่าไปแล้วนะครับด้านบนตรงนู้นนะครับแต่จริงบัฟเบิ้มเบิ้มนี่ได้ สามหมื่น gem ใช่ไหมแต่อันเมื่อกี้ที่เราซื้อมามันเหมือนเป็นเท่าไหร่ อ๋ออันนี้ไม่ได้ gem buff เบิ่มเบิ่มเฮ้ยแต่ buff เบิ่มเบิ่มอย่างนี้ก็น่าสนนะเพราะว่า buff เบิ่มเบิ่มเราได้ gem อีกสามหมื่น เอาค่อยว่ากันค่อยว่ากันนะครับเอาส่วนอื่นเนี่ยดูแล้วอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะนอกเหนือจากในส่วนของแพ็คที่มันเป็นรวมความเทพอันนี้นะเพราะว่ามันได้เจาะ ดี วาย ด้วยนะครับอาจจะแบบมาเติมอันนี้นิดนึงแล้วกันนะช่วงใกล้ๆโปรโมชั่นจะหมดนะครับแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า gem ที่ได้มาผมจะเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับตัวแพ็กเกจที่ได้มานะก็จะมีในส่วนของตัว Epic Boost Ultimate ไม่รู้จะให้มาทำไมนะครับอาจจะขอกดใช้ในส่วนของตัว buff Platinum Wing ก่อนแต่จริงๆอ่ะผมมีผมมี buff ที่มันมาจากกิจกรรมก่อนๆยังใช้ไม่หมดเลยนะเออเมื่อกี้เห็นไหมมันจะมีแวบๆอยู่เนี่ยครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยยังใช้ไม่หมดเลยนะแต่ก็เติมไว้เพราะว่ามันเหลือแค่สิบกว่าวันเองจะหมดแล้วแล้วก็ได้เจาะ ดี วาย มาเดี๋ยวเจาะ ดี วาย เนี่ยน่าจะมาทำเป็นคลิปแยกให้ต่างหากอีกทีนึงแต่ว่าใบ Epic Reset นี่น่าจะไม่ได้ใช้นะ Ultimate พวกนี้น่าจะไม่ได้ใช้มาเราใช้ Force Gem กันดีกว่านะครับส่วน ดี วาย เดี๋ยวค่อยมาตีเนาะนะครับ Force Gem เรากดใช้มาแล้วใช่ไหมผมจะซื้อเจาะขาวเจาะดาบก่อนเลยเป็นอย่างแรกเอ้าตลาดค้างอีกแล้ว จริงๆอาจจะซื้อแต่ไม่แน่ว่ะผมอาจจะซื้อแพ็คนี้อีกรอบหนึ่งนะอีกหนึ่งใบเพราะว่าถ้าผมซื้ออีกแพ็คหนึ่งเนี่ยผมอาจจะได้อีกห้าแสน gem ใช่ไหมผมอาจจะได้ใบแอมด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูกันตอนนี้ราคาตลาดเท่าไหร่เอ่ออัปเกรดเราเอากันแตกเอ้ยเราเอาเจาะขาวก่อนเนาะนะครับ slot extender ปึ๊บปึ๊บ ไฮเอส สองแสนสาม เพิ่มมา สองหมื่น ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ชิ้นถัดไปที่ผมเล็งไว้นะก็คือตัวใบแอมขั้น ไฮเอส นะ เอออันนี้น่าสนใจอยู่เหลือ ห้าแสน เองถ้าผมซื้ออีกแพ็คหนึ่งนี่ผมได้เลยนะเนี่ยอุ๊ยอันนี้น่าสนนะครับอันนี้น่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวสิ่งอื่นใดนะครับขออนุญาตนะฮะเจาะดาบก่อนเลยนะครับ เออรอมานานวันนี้ โบ๊ะเข้าไปเจาะขาวหนึ่งอันนะครับ นี่มาเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ยัดใบแอมเท่านั้นเองนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็ใกล้จะครบเซตแล้วนะครับหัวทำแล้วดาบสองข้างทำแล้วเหลือใบแอมแค่ใบนี้ชิ้นเดียวนะครับไม่น่าจะยากที่เหลือก็จะเป็นการตีบวก ดี วาย กันต่อยอดในอนาคตเนาะเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีเพราะว่าแหวนผมก็เพิ่งตี stream เมื่อวาน ก็ประดับเมื่อวานไม่แน่ใจว่าจะมีไฮไลท์หรือเปล่าแต่เพื่อนๆตามไปดูตัวการตีบวกได้นะครับที่ช่อง ZRC Channel นะครับก็ถ้านับไอเทมปกติของตัวเองตอนนี้ค่าพลังน่าจะอยู่ที่ แปดแสนสอง โอ้แต่ผมยังไม่ได้ใส่ผลทองโทษที นะครับนี่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับใส่ใบแอมเข้าไปอีกนิดนึงก็คือจบแหละที่เหลือก็เดี๋ยวจะไปดันในส่วนของคอลเลกชันกันต่อนะครับก็ไม่แน่เดี๋ยวใน stream นะครับอาจจะมีดึงเพิ่มทำใบแอมให้มันจบเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าอ๋อช่วงนี้จะ stream เกมไหนเป็นหลักนะครับยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์ของเราทั้งสองช่องทางด้วยนะทั้ง ZRC Channel แล้วก็ ZRC X Combo นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย คลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะจากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม CABAL Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์นะครับมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมแบบไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาท โดยแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว จี วี ไอ พี ดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นที่แค่วันละสอง บาทเท่านั้นเองนะครับตัว จี วี ไอ พี เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้นแล้วก็สบายกว่ามากเลยนะครับยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะ